ฐานว่า มีการตรวจ
ครับตอนนี้ท่านดรสมศักดิ์ยังตระกุลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ลงมาในพื้นที่นะครับที่บริเวณปากทางเข้าบ้านคำไฮหมู่ที่สิบขออนุญาตครับท่านผู้ว่าครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับผม
มาสาธิตเลย ครับในภาพรวมคงต้องบอกว่าที่เขตอำเภอเมืองขอนแก่นนั้น เราเป็นพื้นที่ที่มีประชากร อยู่อาศัยค่อนข้างหนาแน่นนะครับแล้วก็เป็นเขตชุมชนหนาแน่นอยู่หลายเทศบาลนะครับ ขณะนี้เนี่ยฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายสองจนถึงดึกจนถึงเช้าของวันนี้นะครับ กว่าหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ ในภาพรวมผมคงต้องเรียนว่าปีนี้ฝนดีกว่าในช่วงทุกๆปีนะครับ เมื่อปีที่แล้วนั้น ปกติเดือนกันยาเนี่ยจะมีฝนตกประมาณสามร้อยยี่สิบมิลลิเมตร แต่ณขณะนี้ น้ำปริมาณน้ำรวมอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบเอ็ดมิลลิเมตรฮะยังไม่ยังไม่ได้สิ้นเดือนกันยายนเลยนะครับต่างๆเหล่านี้นั้น ทำให้เกิดน้ำท่วมขังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเขตเทศเขตเทศบาลตำบลบ้านเป็ด ซึ่งจะมีบึงหนองโคตรเนี่ย เป็นแหล่งรับน้ำจากที่สูงที่สูงบริเวณนี้ในเขตอำเภอเมืองคือสนามบินขอนแก่นนะครับพอฝนตกมาก็จะไหล แล้วก็ท่วมผิวจราจรของถนนมะลิวัลย์แห่งนี้กว่า หนึ่งกิโลเมตรนะครับ